แล้วทุกคนดู โอ้โห กูมาหาอะไรนะ กูมาหา Dragon Trident แล้วกูได้ Water Key เหลือจะเชื่อ
Dragonshop ร้านจำหน่าย ID ไก่ตันราคาโดนใจ มี ID ไก่ตันให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ID ไก่ตันโมจิตื่น ดาบคู่ เผ่า V4 ไก่ตันผลเสือ และอื่นๆ อีกมากมาย ลองมาเลือกกันได้ที่ร้าน Dragonshop ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลย
เอาละครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะฮะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าพี่มาทำอะไรโลกหนึ่งวันนี้พอดีพี่แบบตามหาไปนะครับ หรือว่าท่อของซาโบนั่นเองนะครับที่ซาโบกับเอสเคยใช้เล่นตอนเด็กๆอะเอสใช้ตอนเด็กสิแต่ซาโบใช้ตอนโตใช่ไหมประมาณนั้นประมาณนั้น คือตอนนี้มัน rework ใหม่นะครับแต่ตอนที่พี่หาเนี่ยมันยังไม่ได้ rework นะครับวันที่พี่หาเนี่ยเพราะว่าพี่หาเผื่อไว้ก่อนไงแบบพี่ไปแอบดูมาแล้วว่าถ้ามัน rework ใหม่เนี่ยมันจะโคตรเท่ไฟมันจะแบบ แบบอลังการนะพี่ก็เลยตามหานะครับ แล้วก็มีน้องๆนะครับ มาคอมเมนต์บอกว่ามันสามารถซื้อได้ที่เกาะน้ำแข็งนะฮะนี่ไงไปกดซื้อเลยละกัน <laughs> แสนเดียวโคตรถูกโอ้ก็จัดไปเลยสิครับแสนเดียวไหนวะ นี่ไงไปโอ้ยราคาโคตรถูกเลยแสนเดียว เย้อย่างเท่ถือท่านี้ด้วยเหรอ อุ้ยอย่างเอาอ่ะเย้ตอนนี้ยังไม่ rework นะครับ skill จะเป็นแบบ ตีธรรมดานะครับไม่มีไฟอะไรเลยนะเวลากดพุ่งเข้าไปก็ไม่มีไฟนะ เนี่ยลองพุ่งใส่บอสดู บุ้มเนี่ยจะเป็นพุ่งเข้าไปตีนะครับไม่มีไฟอะไรเลยนะ ประมาณนี้เอาเขาตายเขาโดน skill บอสตายกูผิดปะวะเนี่ยกูเข้ามายุ่งเนี่ย ขอโทษครับเนี่ยเราขอแบบเก็บ mastery แป๊บนึงนะฮะโอ้โหแต่แบบ skill มันเจ๋งว่ะใช้ mastery น้อยมากเลยนะครับก็วันนี้นะครับพี่จะมาล่า2ดาบนะครับก็คือ1ก็คือไปอันนี้นะครับแล้วก็อีกอันเนี่ยพี่จะหา Dragon Trident นะครับคือพี่ชอบมากเป็นอันที่พี่น่าจะชอบที่สุดในการ rework ดาบแล้วแหละมันสวยมากมันอลังการจัด ก็เดี๋ยวเรากลับไปหา Dragon Trident กันนะครับที่มันอยู่โลกไหนวะโลก2เกาะสุดท้ายนะครับของโลก2ที่เป็นเกาะหัวกะโหลกเนาะ
A few moments later.
นี่ไอตัวนี้แหละเอา Dragon Trident มาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไอ้นี่มันคือใครวะในการ์ตูนน่ะ นึกไม่ออกเลยอะหรือว่าเขาคืออันนี้วะ อะไรนะ <laughs> ชื่ออะไรอะนั่นแหละไอที่เป็นแบบ ราชาในเกาะมนุษย์เงือกหรือเปล่าหรือไม่ใช่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ะ จำไม่ได้อะมันคือใครก็ไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับว่ามันเป็นตัวไหนในอนิเมะนะ โอ้โหแล้วดันเนี้ยแม่งชอบมีเจ้าทะเลไงแล้วคือแบบเจ้าทะเลแม่ง พอผมตีตายก็ไม่ได้อะไรนะเจ้าทะเลตัวเนี้ยเหมือนมันมากับบอสอะ ไอ้เจ้าทะเลเองจะเอาใช่ไหมหมัดสายฟ้าElectric Tackle Electric Fall เป็นไงล่ะ ขอตีเจ้าทะเลก่อนอุ้ยกูจะตายกูจะตาย เชี่ยตอนนี้เลือดผมน้อยจัด <laughs> แล้วกูใช้ไปอยู่กูตาย ขอใช้3ดาบแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราใช้3ดาบในการล่า Dragon Trident นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ mastery ของไปที่หลังเนาะไม่งั้นแบบไม่จบอะวันนี้ไม่ได้หรอก เอ้า เจ้าทะเลหายเฉยเลยกูมาถึงแล้วเจ้าทะเลหายอีหยังวะโอ้ขอตีตัวนี้ก่อนละกันไอ้บอสเอาหายเอาอยู่นี่ ตายซะตายซะนี่เป็นไงพอโซโลควัก3ดาบมาแล้วข้าก็เอาจริง วิชา3ดาบ ตีธรรมดา เดี๋ยวเอาไปตีมันตอนจบนะเผื่อได้ mastery เยอะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไอ้เจ้าทะเลมันมาอีกแล้วโอ้โห เอา Dragon Trident ตีไปครับตีไปตีไปตีไป นี่โอ้ได้ mastery โคตรเยอะ โอ้โหยังไม่หยุดนะน่ะยังไม่หยุดนะน่ะได้เป็นร้อย เชี่ย121โอ้โห ได้โคตรเยอะจริง คือแบบตัวเดียวแบบแทบตันนะ <laughs> แล้วทุกคนดูโอ้โหกูมาหาอะไรนะกูมาหา Dragon Trident แล้วกูได้ Water Key เหลือจะเชื่อวันนี้จะหาเจอไหมเนี่ยเดี๋ยวได้ Water Key เดี๋ยวเอามาทำไมเดี๋ยว Water Key เนี่ยฮะกุญแจน้ำ ทุกคนรู้ไหมมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่ได้ Water Key มา ไปช่างมันครับเรามาตีต่อครับผม เพื่อหา Dragon Trident ของเราวิชา3ดาบแห่งโซโลวันนี้เราจะตีกี่ตัววะเนี่ย <laughs> ตายซะตายซะโอ้ยเจ้าทะเลอีกแล้ว เหลือ200ชิบหายแล้วอย่าตายกูอย่าตายนะนี่เป็นไงล่ะไม่ได้อะไรเลยฮะ <laughs> ได้ Water Key มาอีกแล้วโอ้ กูระเบื่อ มาครับผมตัวที่3นะครับวันนี้เรามากับน้องพอชนะฮะเราให้น้องพอชมาช่วยตีนะครับพอดีแบบเราตีคนเดียวมันช้านะครับ ก็ใครอยากเล่นกับพี่แบบพอชนะครับแบบนี้นะก็สามารถเข้าร่วม Discord ของพี่ได้นะครับเป็น Discord ของช่องเราเนาะเอาไว้แบบพูดคุยแล้วก็เล่นกันนะครับกับน้องๆ FC นะฮะก็สามารถมาเล่นกันได้เนาะ อุ้ยตีไวกว่าเดิมเยอะโอ้โหเมื่อกี้กูตีตั้งนานในพอสเอ๋ย ตึบตึบ ตีมันซะตีมันซะเรียบร้อยฮะไม่ได้อะไรอีกเลย <laughs> กูเหลือจะเชื่อ ตัวที่4แบบตึงๆตีไปไอ้บอสมาช่วยกูตีด่วน อะไรนะค้าง โอ้ยฆ่ามันเถอะน้องฆ่ามันโยรุเองอะฟัน จะตายแล้วมันจะตายแล้วโคตรไวโคตรไวโอ้ยโอ้ยเจ้าทะเลโอ้ยโอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียว ไหนวะอีกทีเดียวนี่กูไม่ได้อีกแล้วโอ้ เหลือจะเชื่อ Water Key ก็ไม่มีมาครับตัวต่อไปนี่ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ตัวที่5ตัวที่6เออช่างไปเถอะครับเอาเป็นว่าหลายตัวแล้วฮะ ตีครับตี ตีครับตีตีตี โอ้โหไม่ได้ ไม่ได้อะ
2,000 years later.
และแล้วผมก็ได้ Dragon Trident แม่งตีเป็น10ตัว <laughs> คือแบบตีจนเลิกอัดอะทุกคนแบบเป็น10จริงเกือบ20ตัว แล้วแบบเมื่อกี้ไม่ได้อัดนะเสือกได้งงมากโอ้โหนี่ Dragon Trident ตึงๆนะของเรา ในที่สุดก็ได้มานะครับขอเก็บหีบก่อนเอาตังค์เอาตังค์ไปเราไปเก็บ mastery กันดีกว่านะฮะโอ้โห ดีใจมากคือแบบนานมากแล้วกว่าจะได้อ่ะ นี่แหละความท้าทายแห่ง Blox Fruits ในการตามล่าดาบ โอ้โหแล้วดู skill แม่งใช้ mastery โคตรเยอะเลยทุกคน150กับ350อ่ะ เมื่อไหร่กูจะฟาร์มได้วะเนี่ย ครับตอนนี้ก็ยาวๆครับดีนะเรามี mastery คูณ2ก็ล่าสุดนะครับพี่เพิ่งแจก ID ไปเนาะที่เป็น ID ผลโมจิตื่นนะครับถ้าน้องๆ เอ้ยไม่ตื่นสิวะ <laughs> ID ตื่นอะยังไม่แจกนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีคน sub ถึงนะครับแต่ว่าถ้าน้องๆอยากได้นะครับคอมเมนต์บอกมานะครับเดี๋ยวพี่จะทำการเอา ID ผลโมจิตื่นมาแจกนะครับ ก็ล่าสุดนะครับเป็นแจกไปเป็นโมจิยังไม่ตื่นนะครับแต่ว่ามีผ้าคลุมหนวดดำกระดาบคู่โอเด้งนะครับ ก็มีน้องได้ไปแล้วก็ถือว่าแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับคือได้จริงนะครับแจกจริงไม่จกตานะครับแต่ใครไม่ได้นะครับไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าเหมือนเดิมนะครับพี่จะย้ำทุกคลิปว่าพี่มีมาแจกอีกเรื่อยๆแน่นอนครับมีแจกตลอดนะครับ คือแบบแจกจนกว่าน้องๆที่กด sub พี่กดติดตามพี่จะได้กันครบทุกคนนะฮะ <laughs> จริงๆคือพี่มีแจกแน่นอนอะรหัสอะอยากได้กี่รหัสพี่แจกได้ครับแต่ว่าพี่ขอแค่แบบกดไลค์กด subscribe ให้พี่แค่นั้นพอนะครับกดตามกติกาของแต่ละคลิปที่พี่ได้แจ้งน้องๆไปนะครับขอให้น้องๆเนี่ยทำตามกติกาแค่นั้นเองนะครับก็ถ้ามันตรงตามกติกาแล้วก็เงื่อนไขครบพี่ก็แจกแน่นอนครับ พี่ไม่เก็บไว้เยอะๆหรอกครับผม ก็อยากให้น้องๆเนี่ยมีรหัสไว้เล่นเนาะ เรียบร้อยครับเลเวล150เป็นที่เรียบร้อยนะฮะไหนมาลอง skill นี้เป็นยังไงวะขอตัวเล็กก่อนเดี๋ยวตัวใหญ่มองไม่เห็น Sea Dragon Fury เยสความโกรธของมังกรทะเลเป็นลมหายใจออกไปนะครับลมหายใจมังกรเพลิงเอ้ยมังกรทะเลอะไรเขากูเนี่ย แต่ก็ยังไม่ยิ่งใหญ่นะครับถ้า rework แล้วเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้เยอะ ก็ระหว่างนี้นะครับพี่ได้หยุดทำการอัพเลเวลของ Dragon Trident ไปก่อนนะครับพี่มาหาส่วนประกอบหรือว่าวัตถุดิบนะครับในการตีบวกไปนั่นเองนะครับก็คือนี่นะครับหาเจ้ากั้งปลานะครับหางปลาเนี่ย fish tail นะฮะนี่ ต้องใช้20อันนะครับตอนนี้พี่มี12อันแล้วเนี่ยพี่จะมาอัปเกรดกับตัวนี้นะและตอนนี้พี่มีครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่20แล้วนี่ พี่จะอัปเดตไปนะครับไปอยู่ไหนอ่ะ นี่นะครับพี่จะอัปเดตไปอันนี้นะฮะนี่ กดไปเลยครับผมพลังดาบเนตดูนะครับ damage เพิ่มขึ้นตั้ง 25% นะครับใช้ไปเกษตรเหล็กนะครับเอ้ยไม่ใช่ไปหางปลาโอ้ยพูดว่าไปหมดนี่เรียบร้อยครับผมครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ดาว1ดาวด้วยเยโคตรเท่ นี่ damage เพิ่ม 25% แล้ว เป็นไงเป็นไงตีโคตรเบา <laughs> แล้วมันยังไม่ rework เลย เดี๋ยวรอมา rework ก่อนเดี๋ยวผมมารีวิวใหม่ โอ้โห จากโซโลผมกลายเป็นโทจิแล้วตอนเนี้ย ก็เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวเราเจอกันตอน skill rework เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปเก็บ mastery ของไปแล้วก็ Dragon Trident ก่อนนะฮะทุกคน
2,000 years later.
นี่ตอนนี้เราก็ได้ทำการ เอาไปนะครับ มาตีที่โลก3นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill ไปหลังจาก rework แล้วเนี่ย มันจะเหล่ท่อหล่อเท่ขนาดไหนดูดิ เย้ แล้วตอนนี้ Blox Fruits นะครับมันอัปเดตแล้วนะฮะ ก็เราสามารถใช้รูปแบบหน้าต่างๆได้แล้วนะครับทำให้เราไม่สามารถซ่อนหูของเผ่ามิงได้อีกต่อไป <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนเป็นเผ่ามนุษย์นะครับ แต่ก็ต้องทำการสุ่มกันอีกยาวนานนะฮะเดี๋ยวก็ดูกันว่าเราจะสุ่มกันอีกเท่าไหร่นะครับ ถึงจะได้เผ่ามนุษย์นะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวโชว์ skill ให้ทุกคนดูกันนะครับว่า skill ไปแบบใหม่เนี่ยมันจะเท่แค่ไหนนะ รับ quest กัน ไปไปไป ดูครับ skill หนึ่งครับ skill Z ไป edition บึ้ม โคตรเท่ทุกคนแม่งเท่จัดดู Dragon Blast ดุ้มโอ้โหไฟไหม้ที่พื้นนะครับไฟลุกแบบหล่อตึงหล่อตึงหล่อตึงคืออะไรวะนี่ หล่อหล่อตึงตึงเนี่ยโคตรเท่ เหมือนผมกินพลังผลเมละเมละเข้าไปเลยอ่ะ เนี่ยดูดิโอ้โหถ้า combo กับผลเมละเมละนะน่าจะเท่น่าดู ถ้าแต่งตัวเป็นซาโบเนาะแต่งตัวเป็นเอสก็ได้น่าจะเท่จัด ดูดิโคตรเท่แล้วใช้กลางอากาศได้ด้วยนะเนี่ย พุ่งใส่ โคตรตึงโคตรเอาเลย แล้วไฟลุกเนี่ยแรงนะครับเนี่ยไม่ใช่เล่นนะ เนี่ยเอาหายไปไหนวะ มันกระเด็นไกลไปหน่อยนะบาง เอ้ย ตายซะ ตายซะโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยกูตายแน่กูตาย ผมว่าเราต้องใช้พลังของผลพระเข้ามาช่วยนะอุ้ยพระเต็มเลยตรงเนี้ยเราได้ไปยักษ์มาแล้วนะฮะตอนนี้เป็นไงอ๋อใช้ฮาคิโชว์ได้ปะ บึ้มนี่ไปยักษ์ไปลองไปตีกันดูว่าไปยักษ์เราจะตึงแค่ไหนป้าทีมีคอหักแบบเนี้ย โบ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 เนี่ย skill ไฟยังอยู่นะฮะแบบความอลังการมันดีอย่างนี้แหละมันทำให้เราแบบ ถึงแม้จะดาบใหญ่แล้วก็ยังมี skill อยู่นะ นี่นี่นี่ นี่ ปกติมันก็ยังอยู่นะฮะแต่ว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็นไงมันไม่อลังการ แต่รอบนี้มันอลังการแล้วครับ อู้เท่จัดเลยไปอ่ะแม่ง ดูดิโอ้ ประมาณนี้ประมาณนี้ไปประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราอันต่อไปเลย Dragon Trident ของเรานี่ ฟึบ แต่ว่าความชำนาญ <laughs> ผมยังไม่ถึง350เลยเนี่ย ฟาร์มยากจัด ก็เดี๋ยวจะใช้ Dragon Trident นะครับเก็บความชำนาญก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวให้ทุกคนดู skill หนึ่งก่อนละกัน Dragon Trident ยักษ์ ตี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  skill Z บุ้มเนี่ยเป็นไง เท่กว่าเดิมเยอะ เท่กว่าตอนที่ยังแบบไม่ rework เยอะจัดนะครับ Sea Dragon Fury นะฮะ ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู Sea Dragon Fury บุ้มเป็นไง โคตรอลังการ ขนาดแบบดาบใหญ่ยังมองเห็นนะว่ามันอลังการขนาดเนี้ย ก็เดี๋ยวเก็บ mastery ไปครับ เดี๋ยวเรารอดู skill X นะ Water Dragon Shower เนี่ย มังกรทะเลอาบน้ำชื่อ skill <laughs> โหอันนี้มันเท่จัดเลย
และแล้วในที่สุด Dragon Trident ก็เลเวล 350 เป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ฟาร์มกันเลือดตาแทบกระเด็น เรามาดู skill กันนะฮะ skill ที่เราอุตส่าห์ไปปั้นฟาร์มมา Water Dragon Shower ฟุ่มดูดูดูเชี่ยโคตรยิ่งใหญ่ จอไม่พออ่ะ <laughs> แม่งใหญ่จริง เดี๋ยวรอดูใหม่ เดี๋ยวรอดูใหม่ รอ cooldown แป๊บ อือนี่ skill X ฟุ่มดูดิทุกคน มันกว้างจัดอะโดนทุกตัวนะบอกเลยเชี่ยแม่งโคตรเท่เลย เนี่ยแม่งอลังการมาก ผมบอกแล้ว มันจะเป็นอาวุธที่พี่ชอบที่สุดนะฮะอันนี้ โอ้โห แทบไม่ต้องทำอะไรนะฮะเนี่ยโคตรไกลเลยอย่างกับมีเวทมนต์ อย่างกับมีเวทมนต์คาถา บึบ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 ถือว่าคุ้มครับ คุ้มแก่การที่เราใช้เวลาฟาร์มมันมาหลายวันเหลือเกินไม่ปุ้มเหมือนปลาโลมามันกระโดดมาใช่ไหมโคตรเท่ แล้วแรงด้วยนะ เออแรงจัดอะปุ้มโอ้โห 2009 skill Z ทุกคนที่อย่างไกลอะดู skill X นี่เท่าไหร่โบโอ้โห มันจะโดนหลายตัวนะไม่จัด เอาเป็นว่าประมาณนี้นะ <laughs> โคตรดีใจครับในที่สุดก็ได้ครบสักทีนะฮะ mastery ของ Dragon Trident ก็อย่าลืมนะครับ ฝากน้องๆทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากได้ ID เทพหรือว่า ID ตึงๆแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะหามาแจกนะฮะ ก็แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย see you again. บุ๊บ